ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษ นายแพทย์บรรณกิจโรจนาภิวัฒน์ คณบดี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีหล่อเทียนพรรษา คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องในวันเข้าพรรษา โดยมีคณะผู้บริหารคณาจารย์ ข้าราชการ และบุคลากร คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เข้าร่วมพิธี โดยจะนำเทียนไปถวาย ณ วัดต่างๆ ในจังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้เพื่อเป็นการสืบสานศิลปวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงาม และทำนุบำรุงส่งเสริมพระพุทธศาสนา เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องหลวงปู่แหวน สุจินโน ชั้นหนึ่ง อาคารสุจินโน คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่